ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราอุปมาอุปไมยหรือแม้แต่พระอาจารย์อธิบายอุปมาอุปไมยเรื่องใดก็แล้วแต่ ให้พวกเราน้อมลงสู่จิต น้อมลงสู่ความเป็นเรา จิตก็คือเรา พระอาจารย์ถึงบอกว่าเราคือจิต คือธาตุชีวิตว่างเปล่าใส เราไม่รู้ว่าเราคือธาตุตัวนี้ พวกเราดันมาเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ เราเข้าใจว่านี่พระอาจารย์กำลังพูดถูกไหม เราเข้าใจว่าเรากำลังได้ยินถูกไหม ดูสิ ทำไมพวกเราถึงมายึดรูปกับนามอ่ะ พวกเราไม่เห็นเหรอว่านี่คือนาม พระอาจารย์พูดปากเปียกปากแฉะพวกเราไม่เห็นเลยเหรอ เรามายึดว่าเราเป็นมนุษย์ เราไม่เห็นเลยเหรอว่านี่คือรูป เราไม่ไม่น้อมลงสู่จิตเหรอ ว่าพวกเราคือธาตุบริสุทธิ์ เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ ธาตุบริสุทธิ์นี้มันเกิดไม่ได้ มันเป็นคนไม่ได้ ธาตุบริสุทธิ์เนี่ย ธาตุบริสุทธิ์นี้มีพ่อมีแม่ไม่ได้ ธาตุบริสุทธิ์นี้มีลูกมีหลานมีสามีภรรยาก็ไม่ได้ ธาตุบริสุทธิ์นี้มันไม่เคยเป็นชายเป็นหญิง แต่พวกเรากลับมาบอกว่าเราเป็นมนุษย์เป็นชายเป็นหญิง เอาเข้าไปสิ เมื่อไหร่จะรู้ พวกเราคือธาตุบริสุทธิ์ พวกเราไม่ใช่มนุษย์ พวกเราไม่ใช่เสียงนี้ พวกเราไม่ใช่มโนภาพ พวกเราไม่ใช่อารมณ์ พวกเราไม่ใช่อาการรู้นี้ อย่ายึดอาการเหล่านี้ได้ไหม ถ้าเรายอมรับได้เมื่อไหร่คือปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันไปเถอะ เราจะไม่ทุกข์กับสิ่งใดเลย ปล่อยให้การปรุงแต่งมันทำหน้าที่ของมัน แต่ไม่ยึดมันด้วยปัญญา